นี่หลวงพ่ออะไรฮะ เนี่ย ผมถามว่าเพื่อนๆเจอเนื้อพระแบบเนี้ยเข้าใจง่ายว่านี่คือพระแท้อายุนะเกือบร้อยปี ไปดูว่าพระพ่อโหน่งแท้ๆดูยังไง พระแท้นี่เวลาส่องไปแล้วเข้าใจง่ายไหม
ซุ้มกอใหญ่ นาคายนิยมครับพ่อโหน่ง
อันนี้ซุ้มกอครับ เนี่ย ผมถามว่าเพื่อนๆเจอเนื้อพระ แบบเนี้ยเข้าใจง่ายว่านี่คือพระแท้อายุนะเกือบร้อยปี เนี่ยพระแท้มันหยิบมาแล้วดูง่ายอย่างเงี้ย โอ้จับมากๆนี่ภาษาวัยรุ่นยุคผมเลย
แท้ชัดเจนครับแบบนี้แท้ทิมตา
เออเห็นไหมว่าพระแท้เนี่ยไม่ได้ดูยากเลย
โอ้
พระพ่อโหน่งคลองมะดันสมัยก่อนพ่อปานห้าองค์แรกพ่อโหน่งองค์เดียวไม่ได้ เพื่อแฟนเพจเสน่ห์สันขวานขอบคุณครับพี่คมปกรณ์ พ่อโหน่ง พระนดินนะสมัยก่อนนะใครมีพิมพ์แปลกๆยัดขายเป็นพ่อโหน่งหมด
ใช่ พ่อโหน่งไม่เห็นมานานมากแล้วพี่หอมมนุษย์มีไฟ
พ่อโหน่งวัดคลองมะดัน คือลูกศิษย์หลวงพ่อเนียวัดน้อยพ่อปานวัดคลองด่านเนี่ยต้องธุดงค์มาที่วัดคลองมะดัน
อืม
แล้วมาเนี่ย พ่อโหน่งสั่งให้พระที่วัดเตรียม
เตรียมอะไรพี่
เตรียมต้อนรับบอกจะมี
อ๋อ
บอกจะมีพระ
แน่นอน
นะครับ อ่าผู้ใหญ่มา ก็ตกใจพอมาถึงพ่อปานคลองด่านมา พ่อปานคลองด่านนี่รูปร่างใหญ่นะไม่ใช่เล็กนะ
คนตัวใหญ่
ก็จากคำบอกเล่าของพ่อโหน่งอ่ะ
อืม
พ่อปานแล้วก็ลูกศิษย์คนนั้นพ่อปานเป็นพระรูปร่างใหญ่
อ่า
ต้องไปถามคน นะสมุทรปราการนะพ่อปานรูปร่างใหญ่หรือเปล่าแต่ในบันทึกของหลวงพ่อโหน่งพ่อปานรูปร่างใหญ่
อืม
พ่อโหน่งเนี่ย นะ ได้รับคำชมจากพ่อปานว่าได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมานาน
อืม
นะตามคำบอกเล่าของอะไรพ่อเนียมเพราะพ่อปานกับพ่อเนียมก็ศิษย์ถ้ำขุนแผนเหมือนกัน
อืม โอ้โห
นะพ่อปานวัดบางนมโคเนี่ยเรียนกับพ่อเนียมวัดน้อยกว่าจะได้เรียนนาน พอได้เรียนแล้วเนี่ยก่อนที่พ่อเนียมจะมรณภาพเนี่ยว่าถ้าไม่เข้าใจอะไรให้ไปถามหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดัน พ่อโหน่งวัดคลองมะดัน สร้างอภินิหารอะไรสร้างอภินิหารไฟไหม้ตลาดสองพี่น้อง
อ่าใช่
อ่าสมัยก่อนรถดับเพลิง
อืมไม่มี
กว่าจะมา
โอ้โห
ก็ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า
นานแล้ว
อ่าแต่เขาบอกว่าไฟไหม้ตลาดสองพี่น้อง รู้ว่าพ่อโหน่งไปไหน
อืม
พ่อโหน่งเข้าโบสถ์
อืม
ปรากฏว่า อยู่ๆฝนตกดับไฟในตลาดสองพี่น้อง
อืม เท่าไหร่ครับ รอเลยครับพ่อโหน่ง
นี่พ่อโหน่งแท้ๆพิมพ์นิยมพิมพ์ในตำนานที่ลงหนังสือใครก็อยากจะได้พ่อโหน่ง
ใช่
แท้เนี่ยไม่เห็นจะดูยากเลย แต่แค่แท้ ไม่มีใครขายไม่มีใครเปลี่ยนมือให้เราแล้วในยุคนี้แค่นั้นเอง พ่อโหน่งคลองมะดัน นี่แหละครับสวยไหมสวย
สวย
พร้อมยังถ้าพร้อมแล้ว สองนาที
สองนาทีผมเห็นเขาขายเป็นล้านเลยครับ
นี่แหละครับแต่ราคาเท่าไหร่ไม่เป็นไรสองนาที
สองนาที
เอาพ่อโหน่ง
อ่า
นี่ไปเลี่ยมแขวนคอกัน แบบเข้าใจง่ายๆหยิบมาแท้ตาเปล่า
พ่อโหน่งพิมพ์เยอะแต่โคตรหายาก
ไม่มีพ่อโหน่งแท้ๆมาให้เราได้มีโอกาสเช่าในตามเว็บไซต์พระเครื่องในสามพระแล้ว
ใช่
เอานะจะเซียนดังเซียนใหญ่เซียนเล็กไม่เป็นไรเอาว่าเรามีโอกาสได้เห็นพระ หลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันแท้ๆแล้วสวยๆอยู่ตรงหน้า
ใช่
นี่จะครอบครองกันได้หรือไม่ แล้วนี่อันนี้คือสวย แท้ตาเปล่า
ใช่พี่โอ้โห
พระแท้ไม่เห็นจะดูยากเลยสมัยก่อนมองนะพ่อปานห้าองค์แรกพ่อโหน่งองค์เดียวไม่ได้ เอาพระองค์เดียวมีเจ้าของด้วยคนเดียวแหละ คือคนที่มีวาสนาได้ครอบครอง บางคนซื้อเก๋หมดตังไปเยอะแยะมากมายยังไม่ได้แท้เลย
ใช่
ประวัติหลวงพ่อโหน่งเรื่องราวพ่อโหน่งอ่ะคุณไป search อ่านใน Google หรือไปเปิดหนังสือพระสมัยก่อน นี่คือถ้าสิ่งที่บอกว่าทำไมในสมัยก่อนคนหาแต่ของพ่อโหน่งไง นะครับนี่คือทำไมคนสมัยก่อนหาแต่พระพ่อโหน่ง
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่ประทีปนะครับสามหมื่นเก้าพันบาทพี่ฤทธิ์ที่ลงไม่ทันพี่พีรพันธ์ไม่ทันนะครับ
เฮ้ยนี่มันอะไรกันหนอ
ยินดีด้วยครับพี่ประทีปจบพอดีเลยครับ
สามหมื่นกว่าบาทนี่นี่ซื้อเต่าปลดหนี้ปีสามหกกระไหลหน้ายัง
แพงกว่านี้พี่ อะไรนากัน
ปาดูพ่อโหน่งมีความสุขปาเพื่อนๆส่องกันดูอีกที
เก่า
อ้าวใครเห็นแล้วแคปหน้าจอกันไว้
อ่าแคปหน้าจอกันไว้
ผมว่าไม่เห็นจะดูยากนะ พระแบบนี้คือมีแต่คนอยากได้เขาเรียกว่าพระในตำนานถ้าเปรียบเทียบไปแล้วก็เหมือนกับถ้วยเบญจรงค์
ใช่
อ่าถ้าคนเล่น นะสะสม นะเขาสัตว์ก็จะเหมือนเขาสมันที่ได้ยินแต่ชื่อแต่ไม่มีของ
อืม
ให้ได้ครอบครอง
ใช่
หรือเชยชมกัน
พี่หอมบอกว่ายินดีด้วยพี่เทพยินดีด้วย
ครับ ดูง่ายไหม อันนี้ดูง่ายแบบไม่ต้องลงกล้อง
พระพ่อโหน่งเมื่อก่อนแพงมาก
อ่ะแล้วแล้วไป ตอนนี้ไม่แพงเหรอครับ
ๆตอนนี้ก็แพงไม่หาไม่ได้
หาไม่ได้
ใช่
ถ้าคนรู้อ่ะเขาไม่คิดว่าแพงหรือถูกหรอกเอาพระพ่อโหน่งวางกับพ่อปานเนี่ยเขาต้องหยิบพ่อโหน่งก่อน เพราะพ่อปานยังมีโอกาสหาซื้อได้
อืม
ถ้าถ้าคิดว่าจะซื้อแขวนนะ ซื้อแขวนซื้อโชว์ซื้อใช้พุทธคุณ ไปต่อไม่ต้องแล้วครับคืออยากรู้รายการต่อไปจะมีอะไรฮะ